สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในแกงเขียวหวานดราม่าก็คือแกงเขียวหวานปลากรายนะคะ แต่วันนี้ของเราไม่ได้ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ ก็แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทเท่านั้นเองค่ะ ได้มาหม้อใหญ่ๆเลย ไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบนะคะ อย่างแรกเลยก็คือมะเขือพวงแล้วก็มะเขือเปราะค่ะ ซื้อมาในราคาทั้งสองอย่างนะคะ สามสิบ บาท ต่อไปค่ะ ก็คือเครื่องแกง วันนี้เราไม่ได้เสียตังค์ซื้อเครื่องแกงนะคะ เราตำค่ะ เพราะฉะนั้นเครื่องแกงฟรีค่ะวันนี้ ต่อไปค่ะ ก็คือใบโหระพากำนี้นะคะ ห้า บาทเท่านั้นเองค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเด็ดใบโหระพากันก่อน ส่วนเรื่องของเครื่องแกงนะคะ ถ้าใครจะซื้อก็ต้องบวกเงินเพิ่มไปอีก สิบห้า บาทนะคะ เด็ดโหระพาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ได้มาเท่านี้ค่ะ ล้างแล้วก็แช่น้ำไว้ ค่ะ ต่อไปค่ะ ก็คือเนื้อปลากรายค่ะ ที่เราได้ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เขาก็ทำให้เราแล้ว ขูดเนื้อให้เราเสร็จเรียบร้อย เนื้อปลากรายเนี่ยก็เหนียวหนึบหนับเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะทำให้เนื้อปลากรายสุกก่อนค่ะ ก็ตั้งน้ำนะคะ ให้พออุ่นๆ เราก็ใส่เนื้อปลากรายลงไป เราไม่ได้ทำเป็นเหมือนแบบลูกชิ้นนะคะ ทำเป็นแบบโฮมเมดค่ะ เนื้อปลากรายก็ลอยขึ้นมานะคะ ตอนนี้ก็คือสุกแล้ว เดี๋ยวเราจะนำเขาไปน็อกในน้ำเย็นเพื่อความเด้งกรอบของเนื้อปลากรายค่ะ นี่ค่ะ เตรียมเป็นน้ำเย็นไว้ ใส่ลงไปค่ะ แช่ให้เขานะคะ เย็นสักประมาณสักแป๊บหนึ่งอะค่ะ ห้านาทีก็ได้ค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ คือขั้นตอนของการแกงแล้วค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะ ใส่หัวกะทิลงไปค่ะ วันนี้เราใช้เป็นกะทิกล่องหรือว่ากะทิขวดนะคะ ซื้อกะทิขวดใหญ่มาเลยค่ะ ในราคา สี่สิบ บาท น้ำกะทิก็เริ่มเดือด เราใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ ขั้นตอนตรงนี้เราจะทำให้เครื่องแกงแตกมันค่ะ ต้องใช้เป็นไฟอ่อน ต้องคนอยู่เรื่อยๆนะคะ ใช้เวลาค่อยๆเช็ค ค่อยๆดูไปค่ะ ว่ามันจะแตกมันตอนไหน แต่จะแตกมันช้าหน่อยค่ะ เพราะว่าเราใช้เป็นกะทิขวดค่ะ ก็การที่เราจะแกงกะทิให้อร่อยเนี่ย กะทิจะต้องแตกมันนะคะเพื่อนๆ ยิ่งเป็นแกงกะทิ แกงเนื้อ แกงหมู แกงคั่วนะคะ กะทิจะต้องแตกมันเลย ค่ะ เดี๋ยวเราจะรวบรัดมาให้เพื่อนๆดูนะคะ อยู่เรื่อยๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราก็จะตัดมาที่กะทิแตกมันแล้วค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ จากนั้นให้เราใส่เนื้อปลากรายลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยหางกะทิค่ะ ถ้าหางกะทิไม่พอนะคะ ให้เราใส่เป็นน้ำเปล่าลงไปได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดฝา และเราจะรอให้น้ำแกงเดือดอีกหนึ่งครั้งค่ะ เปิดมาค่ะ น้ำแกงของเราก็เดือดแล้ว เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันก่อนค่ะ เราจะปรุงรส จากนั้นค่ะ ให้เราใส่น้ำตาลทรายลงไป ปริมาณที่เราใส่นะคะ ประมาณช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งหนึ่งค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน ส่วนขั้นตอนนี้ผงชูผงปรุงค่ะ ใครชอบนะคะ ใส่ได้เลยค่ะในขั้นตอนนี้ค่ะ น้ำแกงเดือดอีกหนึ่งรอบค่ะ เราใส่มะเขือพวงแล้วก็มะเขือเปราะลงไปค่ะ มะเขือนะคะแบบสุกจะมีอยู่สองแบบก็คือสุกแบบกรอบๆกับสุกแบบเละเลยนะคะ จะมีอยู่สองพวกนะคะที่ชอบมะเขือแบบนี้ค่ะ ก็ทีนี้เพื่อนๆชอบแบบไหนก็ให้เลือกเอาค่ะ ก็เช็คเอา ค่ะมาถึงขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะใส่เป็นใบโหระพาลงไปค่ะ เพิ่มความหอมให้กับแกงเขียวหวานปลากรายของเรา ส่วนขั้นตอนนี้ค่ะ เราก็จะคลุกเคล้าให้แค่พอใบโหระพาสลดลงไปเท่านั้นนะคะ ขั้นตอนตรงนี้เราจะไม่ทิ้งไว้นานค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับเมนูแกงเขียวหวานปลากรายค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณต้นทุนให้ดูค่ะ ก็คือโหระพา ห้า บาท กะทิ สี่สิบ บาท แล้วก็ปลากราย แปดสิบ บาท แล้วก็มะเขือ สามสิบ บาท ถ้าใครขี้เกียจในการตำเครื่องแกงนะคะ ก็บวกค่าเครื่องแกงไปอีก สิบห้า บาทนะคะ ก็คือทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างคะกับงบในการทำแกงเขียวหวานวันนี้ ก็หวังว่าคงจะไม่มีดราม่าเหมือนกับแกงเขียวหวานปลากราย สองร้อยห้าสิบ นะคะ ค่ะเพื่อนๆคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้แล้วก็เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้อร่อยแบบบ้านๆต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ